อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบก่อนส่งนะครับ ปืนสั้นอัดแก๊สมือสองนะครับ ตัวนี้เป็น Double Bell นะครับ 1911 นะครับ ตัวนี้มีลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการจัดส่งให้นะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ สภาพให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเห็นในสตอรี่นะครับ ก็เลยสั่งเข้ามานะครับ ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาทดสอบยิงให้ดูนะครับ สั้นๆกันนะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ จะยิงใส่กล่องระยะนี้ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปของพวก มือสองนะครับ ตามมาให้ดูกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตัวนี้ แต่มือสองชุดนี้จะแถมโอริงตัววาล์วเติมไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะมีอาการรั่วหรือซึมในภายหลังนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนเองได้นะครับ นี่ครับปืน โอเค ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ ตัวนี้ก็ ปกติดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจสินค้ามือสองสวยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆรวมถึงปืนใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ